Angel with a shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
โอเคนะผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมีสมาย Channel นะครับผมเดี๋ยวผมเชิญลงในเกม ROV นั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็มีนะฮะโค้ดจากทางการ่า ROV มาแจกทุกท่านได้แล้วนะครับผมซึ่งจะเป็นโค้ดอะไรก็ไปติดตามรับชมได้เลยนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยก็รบกวนทุกท่าน ช่วยกรุณากดปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมในการทำคลิปต่อไป และที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับผมนะโอเคปะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลบ ทุกอย่างก่อนนะครับผมนะในจดหมายเนาะเพื่อจะได้รู้ว่ามันได้จริงไหมนะครับผมนะฮะ สำหรับกิจกรรมไอรินะครับผมที่ผ่านมาก็ไม่ถึงเป้านะครับผมก็เป็นว่าโมฆะไปแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีแบบ ของมาแจกเออจะเป็นโค้ดที่แบบว่าทุกคนต้องอยากได้แน่นอนนะครับผมนะในคลิปต่อไปนะครับผมก็อย่าลืมมาดูนะครับผมปะ อย่าพูดมากนะครับผมก็ไปดูกันเลยวันนี้ประกาศเกมเหมือนเดิมนะครับผมมีกิจกรรมตรงนี้นะกิจกรรมประกาศเกม แล้วก็แลกไอเทมโค้ดที่นี่นะครับผมนะฮะกดคลิกเข้าไปเลย อ้าวทำไมมืดตึบเอ้ย โอเคนะครับผมสงสัยเนี่ยไม่ดีนะเมื่อกี้นะเมื่อมาถึงหน้าแรกไอเทมโค้ดแล้วนะครับผมนะฮะก็จะเป็นการแคปรูปนะครับผมเราเล่นฮะเข้ามา ใส่โค้ดกันได้เลยนะครับผมเป็นโค้ดอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมนะ โอเคต้องเริ่มจากตัว B นะครับผมนะฮะโค้ด ROV B J L ตัว E นะครับผมแล้วก็ Z B Z นะครับผมที่เราคุ้นเคย เลขเก้าต้องมานะครับผมต้องมีตัวเลขประกอบนะครับผมนะ R C F H แล้วก็ N ครับผมอ่ะตามนี้นะครับผมนะ B J L E Z B Z เก้า R C F H N เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็ กดยืนยันไปเลยครับพี่น้องนะฮะ กดยืนยัน คุณพยายามเข้าถี่เกินไปขนาดเราไหมภายหลังอะไรนี่ แลกโค้ดสำเร็จนะครับผม มัน error นะฮะอะไรเมื่อกี้นะครับนี่นะฮะแลกสำเร็จแล้วนะครับผมเมื่อกี้นะ เออเว้ยเฮ้ย ผมกดเร็วเกินไปแล้วครับเมื่อกี้นะอ่ะกดกลับไปดูนะครับผมนะว่ามันได้อะไรนะครับผมนะฮะ ระบบระบบระบบ อืม ไม่เห็นแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะรีเกมนะฮะเมื่อไม่เห็นนะครับผมเรากด logout นะฮะแล้วกดเข้าใหม่นะครับผมนะ โอเคนะครับผมรอสักครู่นะฮะกำลังเข้าใหม่นะครับผมนะฮะเมื่อกี้มันไม่เห็นนะฮะ มันไม่ขึ้นนะครับผมนะ ปิดไปปิดไปนี่ตอนนี้มีกล่องจดหมายแจ้งเตือนแล้วเห็นไหม คลิกเข้าไปดูเลยระบบครับผม ROV Rewards นะครับผมนะฮะกดเข้าไปเลย โอ้ยได้อะไรวะนี่ กดรับนะครับผมป๊าบกล่องท่าเต้นวาไรตี้นะครับผมนะมีของตัวอะไรบ้างไปดู เลือกรับท่าเต้นถาวรนะครับผมอีลูเมียเอ็นเน็ตแล้วก็ลิเลียนานั่นเองครับผมกดเปิดไปเลยเออซึ่งผมมีครบแล้วนะครับผมนะนี่นะครับผมได้อันนี้มานะครับผมนะฮะซึ่งในครั้งต่อไปนะครับผมนะฮะจะมีกิจกรรมแจกโค้ดที่แปลว่า เจ๋งเลยนะครับผมนะก็อย่าลืมมาดูกันนะครับผมนะ ครั้งที่แล้วพลาดไปนะครับผมไอริไม่ถึงเป้านะครับผมก็ไม่แจกนะครับผมนะต้องถึงเป้านะครับผมนะอย่าลืมร่วมกิจกรรมเยอะๆนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ หากชอบนะครับผมหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนนั่นเองบ๊ายบาย